ผมเบลขอบสนาม brand ambassador และ call center ของขอบสนาม GG ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับผู้ชนะขอบสนาม GG ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่ผู้ชนะอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพราะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมผู้ชนะเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไปหลายจังหวัดมากๆ ครั้งนี้พ่อหนุ่มคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอยู่ที่ตรงไหนของกรุงเทพเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำตัวหน่อยว่าเราชื่อแซ่ อะไรอายุเท่าไหร่อยู่แถวไหนครับผม
ก็ชื่อต้าครับชื่อธนพลแววงาม อยู่ดุดุสิตครับกรุงเทพมหานคร
ครับผมอยู่เขตดุสิตเลย
ใช่ครับ อยู่กรุงเทพดุสิต
ครับผมอายุ
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้า ปีนี่คือแน่นอนว่าเรายังไม่ทำงานใช่ไหม
ยังครับ เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ปี
ปีสองครับ
ที่
ศิลปากรครับ
อยู่เรียนศิลปากรเรียนอะไรครับผม
เรียนวิทย์กีฬาครับ
เรียนวิทย์กีฬาเลยคือตรงสายต
ครับผ้ม
องถามย้อนกลับมานิดนึงว่าเรารู้จักกับขอบสนาม GG ครั้งแรกอะตอนไหน
ตอนสัปดาห์ที่ประมาณสัปดาห์ที่สิบครับ พี่ชวนเล่นครับ พี่ชายชวนเล่น
พี่ชายอะไปเล่นมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วพี่ชายก็มาบอกเรา
ใช่ครับ
อ๋อบอกเฮ้ยเล่นลองเล่นดูดิอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ คือให้ลองจัดดู แต่ว่าผมทำไม่เป็นหรอกครับ ก็
เอาตัวเราไม่เคยเล่นแฟนตาซีมาก่อนนะ
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลย
แฟนตาซีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เขามีมาเป็นสิบสิบปีนี้เราไม่เคยไปยุ่ง
ไม่ ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักด้วย
ใช่ครับ
คือมารู้จักการวิธีการจัดตัววิธีการเล่นเกมแฟนตาซีของสนาม GG เนี่ยก็ไอตอนสัปดาห์ที่สิบที่พี่มา
ใช่ครับ
อ๋อเราก็เลยเริ่มจัดตอนนั้น
ใช่ครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ที่สิบจำได้ไหมอันดับสัปดาห์แรกของเราที่เท่าไหร่
ไม่ติดเลยครับโหประมาณน่าจะประมาณแสนกว่า
คืออยู่อันดับแสนกว่าเลยนั่นคือผลงานในสัปดาห์แรกของเรา
ใช่ใช่ คะแนนน่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ
นั่นคือคะแนนสัปดาห์แรกนะเล่นสัปดาห์แรกได้ยี่สิบเอ็ด
ใช่คะแนนสัปดาห์แรก ใช่ครับ
ณเวลานั้นที่เราเล่นน่ะเราเคยคิดบ้างไหมว่าเดี๋ยวกูจัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูวางแผนไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูตั้งใจกับมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ มันจะ ให้อะไรกับกูบ้าง
ไม่ได้คิดเลยครับไม่เคยคิดเลย
ไม่ได้คิด
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิด
ใช่ครับ
แต่ละสัปดาห์มาเนี่ยเราส่งกี่ทีม
ทีมเดียวครับ คือเพิ่งรู้ด้วยว่ามันส่งได้หลายทีม
เฮ้ย อ๋อ
คือ login กับเฟซได้แค่ทีมเดียวก็คือส่งแค่เฟซทีมเดียว
อ๋อคือเราไม่รู้ว่ามันน่าสามารถส่งทางไลน์ก็ได้หนึ่งทีม
ใช่ไม่รู้ ใช่ ใช่ครับ
อีเมลก็ได้หนึ่งทีม Facebook ก็หนึ่งทีมเรา login Facebook ปุ๊บส่งแม่งเลยหนึ่งทีมแล้วทำแบบนี้มาตลอดด้วย
ใช่แค่ทีมเดียว ตลอดครับ
ส่งอาทิตย์ละทีมอาทิตย์ละทีม
ไม่ครับ ไม่ทุกอาทิตย์ด้วยครับ
บางอาทิตย์ก็ไม่ได้ส่งเหรอ
คือเล่นขอบสนามน่าจะประมาณแค่สามสี่อาทิตย์เองครับ
คือรู้จักสัปดาห์ที่สิบก็จริง
ใช่ครับ
ชนะสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จริงแต่ไม่ได้เล่นทุกสัปดาห์นะ
ใช่ครับ ไม่ได้ทุกสัปดาห์เลย
บางสัปดาห์ก็ไม่ได้ส่งลืมบ้างไม่ว่างบ้างไม่ได้เล่นบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
และไอ้สัปดาห์ล่าสุดสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เราวางแผนก่อนไหม
วางแผนก่อนไหม ไม่ได้วางแผนเลยครับ
คือ
พี่ พี่ชวนมาให้จัดด้วยครับ พี่คนเดิมนี่ให้จัด ชวนให้จัด
อ๋อคือบอกเฮ้ยมึงจัดในสัปดาห์นี้
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็เลยจัด
ก็เลยจัด
แล้วอะไรเราเราเรามั่นใจอะไรในในกองหลังของนิวคาสเซิล
คือเอาเอาถ้าพูดกันตรงๆแล้วคือแบบว่า
เอาตรงๆเลยเปิดอก
มั่ว กองหลังมั่ว
คือมึงเลือกกองหลังมั่ว
ใช่กองหลังมั่วครับ
คือกองหลังอะผมจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ จิตจิตไปอยู่กับกองหลังเยอะบางคนเลือกตัวกองหลังเนี่ยเป็นวันเพราะว่าหนึ่งกองหลังเนี่ยทำคะแนนได้เยอะปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลให้ทีมโอกาสได้แสนเลยแต่เราอะต้ากันจะบอกว่า ผมผมมั่วว่ะ
ใช่ครับมั่ว สองไอ้นิวคาสเซิลสองตัวเนี้ยมั่วครับ
ฟาเบนแฟร์กับเจบาลูอิสเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่ได้ตั้งใจเลือกมันเลยเหรอ
ใช่ครับมั่วครับมั่วคือเห็นอะไร
ชื่อมันขึ้นมาหรืออะไรอะไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเห็นอะไรก็กดกดไปอย่างเงี้ยครับ
เห็นแล้วก็กดกดไป
ใช่ จัดกับพี่ด้วยครับจัดกับพี่แต่คือก็เหมือนจัดกันสองคนแต่ก็มั่วครับ
ไม่ได้ดูฟอร์มมาก่อน
ใช่
ไม่ได้ไปตามว่าเจมาลูอิสฟาเบนแฟร์เนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหฟอร์มแบบกระฉูดกระฉาดแม่งฉายแสงแน่ในสัปดาห์นี้ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
เลือกแม่งเลยและโมฮัมเหม็ดซาร่ากัปตันล่ะเราตั้งใจไหมหรือมั่วอีก
กัปตันตั้งใจครับ
กัปตันเราเลือกโมฮัมเหม็ดซาร่าเลยเชียร์ทีมอะไรเนี่ย
ใช่ตั้งใจ ลิเวอร์ครับ
ไอ้เด็กหง
ใช่ครับ
คือเราเลือกกัปตันทุกสัปดาห์เนี่ยเราเลือกใครบ้างพอจำได้ไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เคยเลือก
ถ้าเลือกจำจำได้สองสัปดาห์มี บูโน่กับซอนครับ
แม้เราจะเป็นเด็กหงแต่ก็เชื่อใจบรูโน่
ใช่ ใช่ครับ
เลือกบรูโน่บ้างเลือกตีโซนบ้าง
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้เลือกโมฮัมเหม็ดซาร่าแม่งยิงสองประตูพอดีต้องถามนิดนึงว่าในช่วงเวลาที่เกมมันกำลังแข่งขันคะแนนเรากำลังขึ้นมาเราได้ไปดูคะแนน leaderboard ไหมคะแนนระหว่างสดๆเลย
ไม่ได้ดูครับ
คือไม่สนใจด้วยเหรอ
ไม่ได้สนใจครับคือจัดไปส่งไปงั้นไม่ได้สนใจเลยครับ
ไม่ได้คิดว่าจะชนะเหรอ
ใช่ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คือนอนเล่นเกมเฉยๆ
คือมึงชิลมากเลยไม่ได้ดูบอลที่แบบว่า
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
เอาคะแนนมาอยู่ข้างๆดูบอลไปด้วยลุ้นไปแบบแต่ละแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ไม่
ใช่ ไม่
เล่นเกมไปเกมอะไรโทษที
ใช่ พับจีครับ
เล่นพับจีรอ
ครับ
เฮียเฮียถามหน่อยว่าอยากได้จริงๆเปล่าเงินแสน
เออจริงๆนี่คืออยากได้ไม่ได้เงินแสน
อยากอยากได้ครับ
คืออยากได้แต่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่เครียดเหรอ
ใช่ไม่ได้สนใจไม่คิดว่ามันจะได้ครับ
คือไม่คิดว่าได้จริงๆกองหลังก็เลือกมั่วโมฮัมเหม็ดซาร่าก็เลือกเพราะว่าเราชอบลิเวอร์พูลไม่ได้วางแผนมาว่าสัปดาห์นั้นจะยิง
ใช่ ใช่
แล้วตอนครั้งแรกที่เข้าไปดูคะแนนตอนนั้นคะแนนเท่าไหร่
น่าจะประมาณ หกสิบกว่ามั้งครับอยู่
ครั้งแรกคือหกสิบ
จำได้แต่แต่จำได้ว่าครั้งแรกเข้าไปดูอยู่ที่ระดับสี่สิบกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่เข้าไปดูอันดับสี่สิบตอนนั้นดีใจป่ะเฮ้ยไอ้เฮียกูแสนมากกว่าแต่ครั้งนี้สี่สิบก็ยังไม่เฉยๆก็เฉยๆ
ไม่ ไม่ ไม่เฉยๆไม่ได้อันนี้
สี่สิบเว้ยมาครั้งนี้ติด top ร้อย คือมึงเป็นคนชิลกับทุกเรื่องมาก
ไม่ได้
สุดยอดอะ
ไม่ได้
ครั้งแรกพออันดับสี่สิบปุ๊บทำอะไรอยู่ตอนนั้นเล่นเกมเล่นต่อไหม
เล่นเกมเล่นเกม เล่นต่อ
ชิล
ใช่เล่นต่อ
บอลเบิร์นไม่ได้เปิดด้วยเปิดไหม
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดดูเล่นแต่เกม
คือเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปดู live score เอา
ใช่คือกะคือวันนั้นกะนอนแล้วก็ตื่นมาไม่ได้ไม่ได้จะสนใจนะว่าจะนี้
แค่นั้น คือไม่ เอาง่ายๆจิตมึงไม่ได้จดจ่อจะได้แสนน่ะ
ใช่ ใช่ไม่ได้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 ตั้งใจว่าจะดูด้วยครับ
ช็อตแรกหกสิบ
ครับ
เล่นเกมไป พับจี
ใช่ครับ
นานแค่ไหนกว่าจะมาเปิดดูคะแนนอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณตีสองกว่าพี่โทรมาว่าให้เปิดดูอีกรอบครับ
เฮ้ย
อยู่กัน
คือพี่อะแม่งลุ้นกว่ามึงอีก
ใช่พี่พี่คือพี่พี่อะดูดูมากกว่าผมอีก
ครับผม คือเราตั้งชื่อทีมว่าได้แสนแต่งรถ
แล้ว ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่บอกอ่ะคือตั้งไปเล่นๆแม่งเลยถูกปะ
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดว่ามันจะได้จริงๆ
ใช่แล้วอีกทีมสัปดาห์นั้นส่งสองทีมอีกทีมหนึ่งตั้งชื่อว่า ได้หมื่นแบ่งพี่ห้าได้ได้แสนแบ่งพี่ห้าหมื่น
โอ้โห ไอ้ห่าไอ้ทีมได้มือได้แบ่งที่ห้าหมื่นเสือกไม่ติด ไอ้แต่งรถเสือกติด
ใช่ ใช่ครับ
วันที่พี่ไอ้ตอนที่พี่เราโทรมาบอกว่ามึงเข้าไปดูคะแนนเร็ว
ใช่
เราเข้าไปดูอะคะแนนเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
สิบสองครับ
เฮ้ยก็ขึ้นมานิดหน่อย ก็คือติดเกือบติด
ใช่
top สิบ แล้ว
ใช่
ตอนนั้นเริ่มคิดยังว่ากูไม่ชิลแล้ว
คือเล่นเกมกำลังบวกเลยคือลนลนแบบเล่นไม่ได้แล้ว
อ่า
เล่นไม่ได้แล้ว
เงินแสนมีผลกับมึงจนได้ ก็ต่อเมื่อคือเราอันดับที่สิบสองแล้วตอนนั้นคิดไหม
เล่นไม่ได้ ใช่ครับ คิดว่ายังไงก็ต้องติดสิบ
อันดับแรก
สิบคนนี่แหละใช่
เพราะตอนนั้นยังมีตัวที่ไม่ได้ลงสนามด้วยถูกปะ
ใช่ใช่ครับ
เราลุ้นตัวไหนบ้างตอนนั้น
คือมันจะมีอยู่ท้ายเกมลิเวอร์มั้งครับ
ครับผม
ที่เฟอร์มิโนเปลี่ยนลงมาคือภาวนาให้เฟอร์มิโนมันจ่ายให้ซาร่า
ครับ
แต่มันดันจ่ายให้วานาดุม
อืม
ก็คือแบบ คงสงสัยคงหมดลุ้นแล้วที่หนึ่งเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าเออที่หนึ่งมันยากเพราะว่าซอนมันก็ยังไม่ได้ลง
ครับผม เออ
ใช่คือแล้วแบบว่าพอพอมันจบเกม ก็มานั่งดูสเปอร์แต่คือ ไม่ได้เล่นเกมครับคือนั่งดูสเปอร์เลย
อ่ะ คือจบลิเวอร์พูลสเปอร์เจอไบรตัน
ใช่ครับ
วันที่สเปอร์แพ้คาบ้านถูกไหม
ใช่ครับ
เรานั่งดูแล้ว เพราะตอนนั้นกูรู้สึกว่าเรามีโอกาสบ้างแล้วถูกป่ะ
ดู ใช่ ใช่ใช่ครับ
ณ เวลาที่ดู ตอนที่ไบรตันแม่งขึ้นนำสเปอร์ หัวใจคิดอะไรอยู่
คือว่ายังไงแสนก็ต้องมา
เอาอะ
แสนยังไงก็ต้องมา
จากที่ไม่เคยคิด จากที่จัดมั่วๆกองหลังกูก็เลือกมั่วกองกลางไอ้กัปตันกูก็เลือกเพราะกูชอบ
ใช่ครับ
ไม่เคยสนใจบอลเตะไปกูเล่นพับจีมาตลอดพี่พี่โทรบอกมาดูก็เข้ามาดูสิบสองแต่พอตัวเองเห็นว่าสเปอร์โดนขึ้นนำปุ๊บ
คือ ดีใจเลยนะคือ
มาแล้วมีโอกาสแล้ว
คือขอขอแค่นี้พอ
พอแค่นี้จบแค่นี้
ใช่
หลังจากจบสเปอร์อันดับเราอยู่ที่
อยู่อยู่ที่หนึ่งเลยครับ
จากสิบสอง
ใช่
กระโดดวาร์ปขึ้นมาที่หนึ่ง ตอนนั้นเราทำอะไรเป็นอันดับแรก
กอดกับแฟนเลยครับ
เอ้ย ถามวินาทีที่แฟนมาบอกเราครั้งแรกตอนนั้นแฟนเขาพูดว่าอะไรครับ
ก็แบบว่าเขาก็ดีใจแบบว่าเขาได้จริงเหรอเงินแสนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อคือแบบว่า
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งอาจจะบัตรยังไม่ตัดสินเดี๋ยวคะแนนแม่งมีอาจจะแบบใครใครมาแซงเราได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นเราคืออันดับที่หนึ่งแล้วกอดกันกลมช่วงเวลากี่โมงวะน่ะ
ใช่ครับ
ไบรตันมันจบตีห้าดิ
วิตี ใช่ครับเกือบเช้าวันนั้นนอนเจ็ดโมงอะครับนอนไม่หลับ
มึงไม่ต้องหลับอยู่แล้วเพราะมึงได้เงินแสนใครก็ไม่หลับ
นอนไม่หลับนอนเจ็ดโมง
ใช้เวลานะเอ้ยทิ้งนานไหมกว่าพี่จะโทรหา
นานไหมครับน่าสองวันมั้งครับ
สองวันคือเรา
ใช่สองวัน
คะแนนมาตัดสินวันศุกร์พี่โทรหาวันจันทร์ถูกปะ
ใช่น่าน่าจะวันอาทิตย์
เอ้ยหรือหรือว่าอาทิตย์โทรหาว่าอาทิตย์
ใช่ครับ
วันที่เรารับสายได้เงินแสน เป็นไงบ้าง
คือผมดูไลฟ์สดทุกวันคือแบบตั้งตอนบ่ายมันจะมีพี่สองคนที่มานั่งอยู่หน้าใช่หน้าหน้าจอ
มาไลฟ์ อ่าคือกูก็ตั้งใจดูว่าเขาจะประกาศชื่อกูไหมเผื่อชื่อกูจะออก
ใช่ใช่ ผมก็ดูตอนท้ายเลยพี่เขาบอกว่าทีมเนี้ยได้แสนแต่งรถเอาผมก็พอตัดจบเออก็ยังไม่โทรมา
ไอสัตว์เอ้ยพี่เบลแม่งยังไม่โทรมาคือพี่จะมีช่วงรายการของพี่ วันศุกร์กับวันจันทร์นั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่พี่โทรหาผู้โชคดีเรารอแบบ ตอนนั้นคงนอนไม่หลับน่าดูอะนะแต่ที่แน่ๆคือคะแนนมันค้างแล้ว
ใช่คือมันค้าง
แล้วเราอยู่ที่หนึ่งตลอดเวลาตอนนั้นเราบอกคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม
บอกบอกแม่เลยครับ
บอกแม่เลยบอกเขาว่ายังไงอ่ะ
ใช่บอก บอกแม่ว่าเนี่ยแม่เล่นเกมได้นะแล้วก็ได้แสนหนึ่งแม่ก็ดีใจแม่เหรอ
โอ้โหเรียบร้อย
แต่บอกพ่อพ่อก็บอกว่าได้จริงเปล่าวันนี้ใช่
อ่าพ่อเขายังงงๆอยู่นะ
ใช่ พ่อเขาไม่เชื่อครับมันได้จริงหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ประมาณนี้ครับ
โอเคตอนนี้คงไม่ต้องยืนยันอะไรมากเนาะแบบว่าว่าน้องเขาได้จริงๆแน่นอนจะถามนิดนึงว่าได้แสนแต่งรถเนี่ยรถที่ว่านี่คือรถของเราเองมอเตอร์ไซค์หรืออะไรยังไง
ใช่ครับ มอมอมอไซค์ครับ
ครับผมรุ่น
จี ดี ร้อยสิบครับ
จี ดี หนึ่งร้อยสิบครับผม
ครับผม
เป็นรถที่เราชอบรถที่เรารัก
ใช่คือซื้อมาแล้วครับตอนนี้อยู่อู่ครับ
อยู่อู่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่อยู่อู่เรียบร้อย
รอตังค์นะรับตังค์ปุ๊บไปแต่งต่อเรียบร้อยเลยถามนิดนึงนะหลังจากสัปดาห์นี้
ครับผม
จะจัดแบบมั่วๆอีกป่ะ
จะจัดมั่วไหมคือ ผมเป็นคนคิดเยอะด้วยคือตลอดที่ผมจัดมาผมคิดเยอะเยอะมากแต่ว่า
แต่ไอสัปดาห์นี้ดันไม่คิดเยอะ
ใช่ไม่คิด
คือ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจัดด้วยคือพี่บอกว่าเออจัดถือจัดจัด
คุณผู้ชมครับคือน้องอะไรน้องต้ากำลังจะบอกผมว่าไอ้สิบสัปดาห์ไอ้เล่นสัปดาห์ที่สิบ และที่ผ่านๆมาเนี่ยน้องตั้งใจมาตลอด แต่ไอ้สัปดาห์ที่ได้แสนเนี่ย
ใช่
กูมั่ว
ใช่คือ
พี่มาเล่าให้เล่นก็เลยจัดไป
ใช่ครับ
ได้แสนและหลังจากนี้การตัดสินใจของเราในการจัดแผนแต่ละครั้งจะเป็นยังไงอะต้า
คือผมคิดไว้ว่ามันก็ต้องมีตั้งใจบ้างแล้วก็มั่วบ้างคือมันอยู่ที่ดวงเราด้วยพี่เบลคือเราตั้งใจไปถ้าสมมุติเราตั้งใจแล้วแบบดวงเราไม่เข้าข้างมันก็
อืม ก็เท่านั้น
ก็เท่านั้นใช่
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ฝากชาวขอบสนาม จี จี ครับช่วยช่วยยืนยันว่าเราไม่ใช่หน้าม้าเราไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วน้องเล่นขอบสนาม จี จี จากพี่ชายจริงๆ
ก็ อยากให้ทุกคนมาเล่นกันนะครับผมได้แสนจริงไม่เคยรู้จักพี่เบลมาก่อนเลยครับก็แบบว่า มันได้จริงอ่ะพี่ขนาดผมมั่วผมยังได้เลย
ยืนยันนะว่านี่ไม่ใช่ยอดกูรูไม่ใช่คอลัมนิสต์ไม่ใช่นักวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอะไรเลย
ยืนยันครับ ใช่ครับ
ยอมรับจริงๆจากปากตัวเองว่าผมจัดด้วยเลือกไม่ถูกด้วยซ้ำเลือกแม่มั่วๆกองหลังแต่มันได้แสนก็คือได้แสนนะครับผมวันนี้ขอบคุณน้องต้ามากๆถามจริงๆเลยนะ
ครับ
คิดว่าตัวเองจะกลับมานั่งตรงนี้ได้อีกปะ
ยังไงก็ต้องมาพี่
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยผ่านมายี่สิบเอ็ดคนแล้วผมจะเฝ้ารอว่าใครจะกลับมาเก้าอี้ตัวนี้เป็นครั้งที่สองและนี่คือผู้ชนะสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ด แปดสิบคะแนนน้องต้าจากดูสิตครับผม คุณเองก็มีสิทธิ์ลุ้น แสนลุ้นล้านกับขอบสนาม GG ทุกสัปดาห์นะครับผมโหลดได้เลยวันนี้ iOS Android และเว็บไซต์ชื่อเดียวเท่านั้นขอบสนาม GG แฟนตาซีที่มีแสนและเงินล้านแจกทุกสัปดาห์โหลดเลยครับ
All I wanna do is just say you don't.